เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพแล้วก็รักทุกๆท่านนะผมนะ วันนี้นี่เราอยู่กันในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่กับ Mobile Suit ตัวผมนะ rank AR อีกเช่นเคย ก็ตัวละครในวันนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะ หลายคนน่าจะชื่นชอบผมนะ นั่นก็คือตัวของ Gundam TR6 ผมนะวุนวองนั่นเอง ซึ่งไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะผมนะ ก็ ตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่ามันมีอยู่ 2 โหมดนะผมนะ ก็จะมีโหมดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ผมนะ เป็นโหมดของ Mobile Suit นั่นเอง แล้วก็อีกโหมดนึงก็คือโหมดของยานรบผมนะ เห็นไหม ลักษณะก็ประมาณนี้ผมนะแน่นอนผมนะว่าสีที่ทุกคนเห็นในตอนนี้เนี่ย เป็นสีที่ผมทำการ custom ขึ้นมาผมนะ แล้วก็ลงเครื่องเงา 60%ผม ก็ทำให้ตัวละครเนี่ยมันดูมีสีสันที่สวยงาม แล้วก็มี เฟรมที่แบบเงาครับผมนะ เหมือนได้เคลือบแว็กมาเลย <laughs> อ่ะลักษณะก็ประมาณนี้ผมนะ ก็ถือว่าเท่ดีผมนะจัดจ้านอยู่ อ่ะเรามาดู skill แล้วก็อาวุธของ Gundam TR6 วูนวงผมนะ rank AR ว่ามันมีอะไรผมนะ เริ่มจาก skill ที่หนึ่งผม ก็จะเป็น buff ผมนะ ซึ่งไอตัว buff เนี่ยจะเป็น buff ของ booster ผม มันจะเร่งอัตราการ reboot ของ booster ผมนะฮะผมจะไม่ผิดนะ แล้วก็ skill ที่สองผมนะก็Titan Test Team ผมนะ ก็เมื่อ HP ต่ำกว่า 40%เนี่ย จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของ Mobile Suit ผมนะ รวมถึงอัตรา booster แล้วก็จะเพิ่มระยะในการค้นหาศัตรูผมนะ แล้วก็จะแสดงศัตรูเนี่ยบนเรดาร์ก็คือแผนที่ของเราเองผม ที่สำคัญก็คือมันสามารถจะ ลดพลังป้องกันได้ด้วยนะถ้าผมจะไม่ผิดนะผมนะ ก็ มันเขียนอย่างนี้ผมนะ ก็ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่าผมนะ ก็ขออภัยจริงๆ ในส่วนของท่าไม้ตายในโหมดแรกผมนะ ก็เป็น special แบบว่าเป้าเดี่ยวเข้าฉากผม ก็แน่นอนผมว่าถ้าเป้าเดี่ยวเข้าฉากเนี่ยรุนแรงอย่างแน่นอนผม ในส่วนของอาวุธของผมนะ ก็จะมีอาวุธระยะประชิดผมนะ Long Beam Rifle ผม เป็นแบบ Heat Blader ผมนะ ก็ได้เป็น อาวุธแบบว่า beam ดาบที่มันติดอยู่กับปืนหรือเปล่าผมนะ รู้สึกว่าจะอารมณ์มันจะประมาณนั้น เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีผมนะ แล้วก็ในส่วนของอาวุธที่2ผมนะ ก็เป็นอาวุธโจมตีระยะกลางผมนะ Long Beam Rifle ผมนะ Double Shot นั่นเอง น่าจะเป็นการโจมตีด้วยปืนนะผมนะอันนี้ก็ชัดเจนเช่นกัน ในส่วนของ status ของผมนะ เรื่องของพลังโจมตีถือว่าค่อนข้างจะสูงผมนะ เรื่องของพลังป้องกันถือว่ามันจะค่ามันจะน้อยกว่าพลังโจมตีนิดนึงผมนะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเรื่องของ booster ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ ก็คือความเร็วความคล่องตัวเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ผมนะ ที่สำคัญคือถ้าไม่ตายเนี่ยถือว่าแรงมากครับผมนะ ก็ถือว่า น่าจะไม่ธรรมดาผมนะสำหรับตัว Mobile Suit ตัวนี้ผมนะ ขออภัยจริง <laughs> ลิ้นพันนะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของโหมดที่ 2 กันบ้างผมนะ ก็โหมดที่ 2 เนี่ยก็จะมีอาวุธที่แตกต่างกันไปผมนะ ก็คือครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบระยะไกลเลยผมนะไกลมากๆผม ก็จะมี Long Beam Rifle นะผมนะ แล้วก็อีกอันนี้คือ Long Beam Rifle แบบ High Output นะผมนะ ก็จะเป็นการยิงด้วยลำแสงพลังงานที่ จัดจ้านเองผมนะ ก็คือสูงมากเองผม ส่วนท่าไม้ตายเนี่ยจะเปลี่ยนไปผมนะ จะเป็นแบบ special ไม่เข้าฉากของผม ซึ่งท่านี้เวลาเรายิงไปแล้วเนี่ย ถ้ามันโดนศัตรูนะศัตรูเนี่ยมันจะเกิดอาการชะงักผมนะ แล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยจะทำการทำ damage DPS ใส่ศัตรูผมนะ นอกจากว่าเพื่อนเราจะยิงล้มผมก็เป็นอีกทีหนึ่งแน่นอนผมนะว่าหากศัตรูไม่ตายเนี่ยเอฟเฟกต์ของท่านี้ก็คือมันสามารถที่จะทำให้ศัตรูนั้นล้มได้ผมนะ ก็ถือว่าดีอยู่ผม โอเค ในส่วนของ status ผมนะ ก็พลังโจมตีถือว่าค่อนข้างจะลดลงไปนิดนึงผมนะ ส่วนที่เด่นๆเนี่ยเรื่องของป้องกันจะเพิ่มขึ้นมาผม แล้วก็ ที่เห็นอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของ movement นะที่สูงมากผม ในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แรงนะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเน้นแบบเอาชีวิตรอดหรือไม่ก็ support ทีมมากกว่าผมนะ รู้สึกอย่างนั้นเลยผม โอเค โอเคผมนะ เรามาดู movement แล้วก็การออกอาวุธของกันดั้ม TR6 Woundwort กันดีกว่านะว่าอาการเนี่ยมันเป็นอย่างไรผม อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของตัวของ Woundwort ผมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเปลี่ยนอาวุธกันก่อน อันนี้จะเป็นเรื่องของ beam rifle นะผมนะ ก็จริงๆมันเรียกว่า beam blader ผมนะ <laughs> อันนี้จะเป็น beam rifle นะผมนะ คือสองอันเนี้ยไม่มีอะไรที่จะแตกต่างกันเลยผมนะ โอเค เรามาดูการเคลื่อนที่ผม การเคลื่อนที่ของ mobile suit ตัวนี้ผมนะ ก็เป็นการเคลื่อนที่แบบลอยตัวผมนะ เพราะว่าถ้าที่สังเกตดูเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยืนได้ไหมนะ เพราะว่าถ้ามันยืนได้มันก็คงไม่รู้ว่าจะ balance หรือเปล่านะ <laughs> โอเค อันนี้จะเป็นแบบลอยตัวผมนะ น่าจะสู้แบบ สู้กันที่อวกาศนะผมนะ ต่อไปเรื่องของการ booster ผม booster นี่ก็จะทำแบบว่า ให้เราเห็นชัดๆเลยผมนะ นี่ก็คือการ boost ไปด้านหน้าผม การ boost ไปด้านหน้าของตัวละครตัวนี้เนี่ย มันจะไม่มีโล่นะ ผมไม่แน่ใจอาปืนนี้มันจะบล็อกได้หรือเปล่า ไปก็ boost ไปด้านหลังผม ลักษณะการ boost ไปด้านหลังผมนะ ประมาณนี้เลยผม ต่อไปก็เป็นการ boost ซ้ายขวานะครับผม นี่ด้านซ้ายนะครับ ถือว่าพอจะใช้ movement ในการ ต่อสู้ได้ไหม ก็ลองคิดดูผมนะ ในด้านขวาผมนะ boost ซ้ายขวาประมาณนี้ด้วยผมนะ ต่อไปก็เป็นการออกอาวุธของผม ก็เริ่มจาก beam blader ก่อนแล้วกัน โอเคผมนะ ก็ตัวของ Beam Blader เนี่ยผมรู้สึกว่าอารมณ์มันจะคล้ายกับพวก มีดความถี่สูงผมนะอารมณ์ประมาณนั้นผมคือเวลาฟันเนี่ย เห็นไหม ลักษณะการฟันผมนะมันจะมีแบบ ฟันขึ้นฟันลงผมนะแล้วก็ damage เนี่ยไม่ได้ AOE ผมนะเพราะว่าพื้นไม่แตกผม จำนวนฟันเนี่ยทั้งหมดก็3ฮิตผมนะ เห็นไหมประมาณนี้ผมต่อไปก็ Beam Rifle นะผมนะ เป็น double shot นะผมก็คือยิงไปหนึ่งเราคลิกหนึ่งทีเนี่ย ปืนเนี่ยจะแสดง action 2ครั้งนะแอนิเมชันเห็นไหม คลิกหนึ่งทีผมนะแอนิเมชันจะออกไป2นัดนะผม ก็เป็น double shot นั่นเองผม ลักษณะประมาณนี้เลย โอเคผม ถ้าเรายิงจนหมดแม็กเนี่ยปืนมันก็จะทำการ reload ผมนะแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงผมนะเห็นไหม โอเคทีนี้เราไปลองเก็บเกียรติแล้วดูภาพไม่ตายกันดีกว่านะ จีนเอ็กผมหนึ่งตัวละ ฟัน3ทีตรงหน้าตายผมนะก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้ มันเป็นจีนเอ็กระดับ3ดาวผมนะ double shot นะผม ถือว่า ยิงแบบนิ่งๆเลยผมนะ โอ้โห double shot นี่เป็นปืนที่ยิงแล้วนิ่งมากผมนะรู้สึกว่า ใช้ได้ผมนะ แต่ว่า อัตราการยิงเข้าเป้านี่ก็ถือว่า มันเป็นเส้นตรงอ่ะ คือมันไม่กระจายนะอัตราการยิงโดนก็ถือว่า สูงอยู่เพราะนัดแรกมันอาจจะไม่โดนนะแต่นัดที่2มันมีโอกาสโดนอยู่ เห็นไหม โอเคเราดูท่าไม่ตายดีกว่านะ
これは一発逆転の策です。
เป็นไง สวยหรือเปล่า ผมว่ามันก็น่าจะสวยอยู่นะผมนะ ถือว่าใช้ได้ผม โอเคทีนี้ เราลองมาดูในโหมดที่2กันบ้างผมนะโดยการกด R เอง ตัวละครตัวนี้ผมนะ เวลาเรากด R เนี่ย มันสามารถจะกลับคืนโหมด mobile suit ได้ผมนะโดยไม่มีเงื่อนไขผมเห็นไหม เปลี่ยนฟอร์มได้แบบไม่มีเงื่อนไขผม ลักษณะการเคลื่อนที่ผมนะ movement ก็ประมาณนี้ผมนะเป็นการเคลื่อนที่แบบลอยตัว ทีนี้เรามาดูการ booster กันบ้างผมนะ boost ไปด้านหน้าผม ลักษณะการ boost นะครับ ต่อไปก็เป็นการ boost ไปด้านหลังนะ มันจะมีข้อ booster อยู่ด้านหลังผม ต่อไปก็เป็นการ boost ซ้ายขวาผมนะ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนแล้วกัน ด้านซ้ายผมนะประมาณนี้เลย ต่อไปก็เป็นด้านขวาผม คือปริมาตรในการ boost เนี่ยสูงนะผมนะ ถือว่าใช้ยืดหยุ่นในการขับเคลื่อนในการพุ่งหาศัตรูหรือไม่ก็ถอยหาศัตรูอะ หนีอ่ะก็ถือว่าได้ผมนะอ่ะต่อไปเรามาดูอาวุธกันบ้างผมนะก็ลองแรงอันแรกกันก่อน ลองแรงอาวุธแรกผมนะเป็นการยิงลำแสงออกไปแบบเส้นตรงผม เห็นไหม ทำ damage แบบ OE ด้วยผมนะเห็นไหมพื้นแตกโคตรเลย ยิงไปถึงประมาณสัก3นัดนะผมนะก็ทำการ reload ผมว่าประมาณ3ชิ้นนั่นแหละเรียกว่า reload ผมนะ ต่อไปก็อาวุธที่2ผมนะแบบยิงแบบเต็มกำลังผม ซึ่งส่วนใหญ่ถ้ายิงเต็มกำลังเนี่ยมันยิงทีเดียวแล้วก็หลอดนี่จะหายหมดเลยนะ1แม็กหายหมด เห็นไหม1แม็กหายหมดผมนะแล้วก็จะทำการ reload โอ้ผมโอเคเดี๋ยวลองไปยิงศัตรูดูผมนะว่ามันมีเอฟเฟกต์ของท่าหรือเปล่า เริ่มจากอันแรกก่อนละกันผมนะ ยิงตรงข้างนี่แหละ อันนี้ยิงเป็น damage นะผมนะไม่เกิดเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้น ลองดูท่า2ของผมนะอันนี้น่าจะมีล้มมั้ง โอ้ไม่มีเอฟเฟกต์ก็ผมไม่มีล้มด้วยแต่ว่าเป็น damage ล้วนๆเลย เห็นไหม ลองยิงอีกทีนึงผมนะ ไม่มีเอฟเฟกต์ก็ผม ถ้าไม่ตายผมนะ
これは一発逆転の策です。
นี่ถ้าไม่ตายผมนะ เนี่ยถ้าเป็น bot เนี่ยมันจะไม่ตายแต่ถ้าเป็นคนเนี่ยมันจะตายผมนะ เห็นไหมถ้ายิงแล้วมันไม่ตายมันก็จะล้มผมนะ โอเค ก็สำหรับตัวของมือสูตัวนี้ผมนะก็จะมีประมาณนี้แหละ โอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับGundam TR6 Woundwort Rank AR ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไง หลายคนก็อาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นแล้วยิงสนุกผมยิงสนุกนะถ้าเกิดว่าผมเอาไปบิวเป็นสายยิงแบบเพิ่มระยะในการยิงอีกนิดนึงเนี่ยผมว่าน่าจะหลอยศัตรูแบบโคตรมันอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะผมนะแต่ว่า จากที่ลองดูเนี่ย การเล่นของตัวนี้มันจะเน้นไปที่การโจมตีแบบ beam เป็นส่วนใหญ่ผมนะแล้วก็ จะมีแค่ อะไรเรียกว่า Beam Blader ผมนะก็คืออาวุธโจมตีประชิดนะที่สามารถที่จะพอจะต่อกรกับพวกมีเอฟิลได้ผมแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใกล้เรามีสิทธิ์ที่จะแตกได้ผมนะเพราะงั้น ยิงหลอยเนี่ยผมว่ามันนะผมนะแล้วก็มีท่าไม้ตายที่สามารถจะ support ตัวเองได้ด้วยผมก็ถือว่าใช้ได้ผมนะโอเคก็สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คงต้องว่ากันอีกทีผมนะแต่สำหรับวันนี้ก็คงไม่เลยจะฝากผมนะยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกการเล่นเกม SDGO ผมนะวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะโอเคเพราะเสียงผมไม่มีแล้วไงก็ขอตัวผมนะบ๊ายบาย ก็ถือว่าถ้าเป็นร่างนี้มันเท่นะแล้วก็มันมีกันพาด้วยผมถ้าผมจะไม่ผิด สวยอยู่
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี